สวัสดีจ้าพี่น้องมา กินข้าวกับลาบ ผักต้ม แล้วก็ลาบปลาดุก แล้วก็แกงส้มสามผัก มีมะละกอ มีไอ้ดอกผักกาดขาว ดอกผักกาดนะพี่น้อง แล้วก็มีอัน ดอกแค เนี่ย หัวกะหล่ำ หัวกะหล่ำขาว แล้วก็มีอัน พะโล้ มาเด้อพี่น้อง พะโล้ พะโล้นำยายแก้ว แล้วก็มีปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างเสร็จ เอาไว้ตรงนี้ ปลาดุกย่างไม่เห็นก็ซ้ำเถอะ เพราะว่ามันไอ้กับข้าวมันหลายอย่าง กับข้าวมันหลายอย่างพี่น้องดูเนี่ย มีต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่าง มีกับข้าวห้าอย่าง มา มา กินนำกันจวดๆ ไข่ต้ม ไข่พะโล้ น่ะ เห็นไหม ไข่พะโล้ เดี๋ยวค่อยกินทีเดียว ถ่ายคลิปยาวก่อน อันนี้ลาบปลา สะเดา ยอด
แม่วันนี้ลูกใหญ่อะ
ปลาดุก ปลาดุกปิ้ง ปลาดุกย่าง ลูกกั้ง พะโล้ โอ้ย เนี่ย เลีย เลียรูดเลียราด ท่านผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายแก้วเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย